ตรฐานไปลงขุดในแปลงยังหา
ตำบลโคกหนองนา
ล้ำสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ เกิดศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้ง 22 อำเภอ การดำเนินงานตามโครงการได้เปิดรับสมัครครัวเรือนเป้าหมาย และผู้ตกงานจาก ถูกเลิกจ้างภัยโควิด ทั้งสองกลุ่มจะต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างจริงจัง โดยจัดฝึกอบรมทั้งสิ้น 14 รุ่น รุ่นละ 4 คืน 5 วัน รุ่นที่ 7 ดำเนินการระหว่างวันที่ 4-8 กุมภาพันธ์ ห้วยทับทันเป็นอย่างดี คณะวิทยากรครูพาธรรมจากครัวเรือนต้นแบบ 12 คนพ่อไทยสงฆ์ ครัวเรือนต้นแบบอำเภอห้วยทับกสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคก
การอำเภอ 4 อำเภอนะครับ ชัยตั้งคำเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัด พาณิชย์ เขามาดูงานก็เลยต้องอยู่กับทางท่านรัฐมนตรีก็เลยไม่สามารถมากสิกรรม ไปสู่ระบบเศรษฐกิจ 6 รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 7 แล้วก็ยังมีอีก ไปเรื่อยๆจนถึงรุ่นที่ 14 แล้วก็อาจจะมีรุ่น เฟส 2 เพิ่มมาให้อบรมเพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีนะครับ เรื่องของ โคกหนองนา แต่เดี๋ยวนี้ ไม่น่าเชื่อนะ มาเรียนกันมาพัฒนาการแพทย์กันมาเครื่องไม้เครื่องมือก็ดี โลกก็เจริญไป ก็ไม่นึกเลยว่าบางคนก็ วางแผนจะไปทำมาหากินอะไรต่างๆหยุดอีกใครจะตอบได้ว่ามันจะไม่มีรอบ3รอบ4เพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้ว่าณขณะนี้ข้าพเจ้ามีโควิดอยู่ในตัวแล้วไม่รู้ 2-2% น่ะที่จะเสี่ยง นะใส่ต่อใส่ แต่ถ้าไม่ใส่ต่อไม่ใส่เนี่ย พ่อแม่ลูกเมียอ้าวติดกันหมด อย่างเงี้ยคือสิ่งที่ต้องระวังนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของโควิดซึ่ง มีผลกระทบอย่างสูง ในทุกๆด้านนะผมว่ากระทบทุกด้านไม่ว่าด้านไม่มีอะไรเลย ครึ่งไร่แล้วมันจะได้เนี่ยมันยังติดอยู่ อย่าลืม นะอาจจะเสียที่ลงไป แต่คิดแล้วมันคุ้มกว่าเพราะมาให้ชาวบ้านพวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ ว่าไอ้โคก
2 1
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชปรบมือด้วยครับ เลี้ยงเพอึดเพเรลาซิว เลี้ยงเพอึดเพเรลาซิว เลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพธิ์ศพ
ค่ะก็ ฐานนี้นะคะก็เป็นฐานคนมีน้ำยาค่ะ ยินดีต้อนรับ
มาค่ะมา
ปวดช่วงนี้นะคะ
มาใครปวดเมื่อยมั่งค่ะอ่ะค่ะจับคู่นั่งลงค่ะจับคู่นั่งลงค่ะ
นั่ง
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะนั่งซิงสิปวดเลย โอเคค่ะ ค่ะนะคะ เราสามารถกดลงไปเลยนะคะ ใช้ไม้ไผ่ได้ เพราะว่ามันเกิดจากป่า
บำบัดได้หลายนะคะ เป็นไม้ไก่โตที่เนาะเพิ่นบ่ได้ไปหาหมอเนาะเพิ่นมี ปวดช่วงนี้
โอ้ยบ่ถือค่ะบ่ถือบ่ถือมาค่ะมามาค่ะมา
ตอนนี้เราก็คอยตูดตูดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บีด